เครื่องมันใช้ได้ปกตินะครับ เครื่องนี้ผมได้มือสองมา เขาโมใส่แบ็คไลท์ข้างหลังมาครับ แล้วทีนี้ จอมันขึ้นเส้น ตอนแรกมันก็ยังไม่ขาวแบบนี้หรอก แต่ ผมลองกดเล่นไปสักพักหนึ่ง มันกระพริบ แล้วมันก็ เล่นไม่ได้เลยครับ ผมเลยรื้อเครื่องดู รอยที่เขาโมมาเนี่ย จอทำมาไม่ค่อยดี แล้วมันก็ เสียบปลั๊กจอไม่ได้เลยครับ พอเสียบไปปุ๊บมันจะกระพริบ อันนี้คือผมถอดสายจอออกไปแล้ว เทสระบบให้ดูครับว่ามันใช้ได้ปกติอยู่ เสียบตลับเล่นได้ ถ้าเสียบสายจออ่ะมันจะเล่นไม่ได้เลย จอมันน่าจะช็อตแล้วครับ กดได้ทุกปุ่มครับ ผมลองแล้ว ตอนที่ภาพมันยังขึ้นอยู่อะ นี่ครับ ใช้ได้ ใช้ได้ทุกปุ่ม ต้องเอาไปเปลี่ยนจอครับ เป็น ไอ พี เอส ใช้ได้หมดครับ รางถ่าน ถ่ายให้ดูแล้ว เกลี้ยง ไม่มีสนิม เขียว ใสๆเลยครับ